ชัดเจน โปเกมอนแน่นอน โอ้โห เปิดตัวอย่างอลังการงานสร้างและแสงไฟเช่นเคย วันนี้จะอยู่ในเกม pokemon xyz จะเป็นไงไปดูกันเลยดีกว่านะครับ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ทุยนะครับสวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเกมโปเกมอนเหมือนเดิมนะครับ pokemon xyz นะครับ ซึ่งเราจะมาเล่นในวันนี้นั่นก็ ผมเปิดอีเวนต์ใหม่นานแล้ว ก็ถ้าอยากดูอีเวนต์ใหม่ก็ คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้แล้วผมจะได้ย้อนทำนะครับ ซึ่งเนี่ยมีตัวหนึ่งที่ผมวิวัฒนาการและจับได้ตัวใหม่นั่นก็คือ ตัวดูแล้วตื่นเต้นใช่ไหมครับ ดูนี่ ตรงนี้เป็นยายาคุมะแล้ว เนี่ยแล้วเราก็จับได้ Electric อะไรไม่รู้นะครับ แต่ผมต้องเรียกว่า Electric จังนะครับ ทั้งที่มันเป็นเพศชายแต่มันก็น่ารัก โอเค เรามาคุยกับพ่อดีกว่าผมว่ามั่นใจน่าจะเป็นเปิดอีเวนต์ใหม่ มาคุยกัน โอ้โห โท โอเค เมืองนี้เป็นเมืองที่มันสงบมากเลยนะครับเนี่ย มาเล่นคุยไปแล้วนะครับ โอเคอะไรบ้าง ปิกาจู จับได้หมู ไปเก็บไปกระโจนดิ พิกาปี้ เนี่ยครับผมจะบอกทางลัดให้นะครับ เวลาไป จะไปที่อื่นด้วยนะครับเนี่ยต้องใช้นี่เลยครับ นี่ผมไปแก้ปริศนามานะครับ ทำผมมา นี่ครับ สิ่งที่เราเข้าไปทำไม่ได้นะครับเนี่ย ต้องสังเกตว่าผมมีจักรยานนะครับเนี่ยผมจะต้องใช้ทางด่วนสายฟ้าแลบนะครับ นี่เลยนี่ เราเดินผ่านได้นะครับเราต้องมีจักรยานก่อนนะครับ นี่พอขึ้นไปก็นี่เลย โอ้โหสูงใช่ไหมล่ะ เอ้ยอันนี้ยังไม่ได้ battle เหรอ ตอนแรกผมเคลียร์ทางให้ท่านผู้ชมมานะครับเนี่ย โอ้โห ตอนนี้มันตอนเช้าแสงแดดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ตอนนี้ก็ยังใส่แว่นตา โปเกบอลกลับหัวบอกว่า จิกมันเลย เรียบร้อยเป็นไงเลยนะคุณหมอผมโหดไหมล่ะ คือผมก็ไปตีมาแล้วนะครับ ซึ่งก็ต้องขอประทานโทษอย่างหนักเลยนะครับ เพราะว่าผมลงคลิปไปแล้วมันก็ไม่ได้เกิน15 นาทีบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต้องขอประทานโทษด้วยผมยินดีที่จะแบบ ปรับอีเวนต์ใหม่ให้นะครับ สำหรับอีเวนต์เปิดอีเวนต์ยังไงนะครับก็สำหรับคนที่เปิด pokemon xyz มาเล่นนะครับ เอาละนะจอนะครับจอตอนนี้เลยว่า11แล้วนะครับซึ่งก็ค่อนข้างจะเก่งอยู่นะครับ เปิดอีเวนต์ HP น้อยๆโคตรเลยนะครับ ซึ่งท่านี้ก็อาจจะทำเป็นมันไม่ได้หรอกครับ แต่ผมจำไม่ได้มันเป็นท่าไง ซึ่งท่านี้ก็เป็นตามวิธีครับ ถ้าคุณจับตัวนี้มานะคุณจะได้ดูมาเล่นยังไงนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นรูปอย่างนี้รูปตรงนั้นมันจะแบบเวียนหัวนะครับ ซึ่งมันจะลดได้อย่างดีเลย หลังจากนั้นเนี่ยผมไปซื้อโซดาป๊อปมานะครับ ต้องย้อนกลับไปซื้อนะครับนี่โคตรลงทุนเลย ผมขอใช้นี้แทนนะครับ
เขาก็จะได้มีจิตแบบหน้าตาไม่มา
แชมป์ไปเลย นี่ท่านี้นะครับเป็นท่าโจมตี เห็นไหมครับ เห็นไหมล่ะ พลังโจมตีจะคูณ2ไปเรื่อยๆนี่ ท่านี้จะไม่ได้เป็นท่าเลยนะครับ อ๋อโอเคเข้าใจแล้วครับ น่าจะเป็นการเพิ่มอะไรมาเยอะนะครับ
ทีมเข้าซิงเกิลใหม่โปเกมอนในโรงเรียน
คือตอนนี้ผมโคตรห่วงเลยอะ เนี่ยอันนี้ผมซื้อมาเยอะนะครับ โซ่ค่อนข้างดีมากเลยนะครับเนี่ย ของเขาที่ดีจริงๆ ครบเกรด A
ข้าไปร้านปุ๊บก็จะเจอ
อ้าวตายเฉยนะครับ ได้เลยครับเหลือตัวเยอะ
ไอหมุนซ้ายหมุนขวา
ซึ่งตอนนี้ผมจะมารีวิวใน ตัวที่ชื่อว่าน่าชื่อว่าแลโวนะครับ น่าใช่มันน่าชื่อแลโวนะครับ เนี่ยมันจะมีท่าหนึ่งที่มันไม่สามารถโจมตีได้นั่นก็คือ
แล้วมันเป็นหน้า
ท่านี้ครับน่าจะเป็นท่านี้ Thunderbolt นะครับ
แล้วเข้า
นี่ท่านี้นะครับมันจะเป็นการที่แม่ศัตรูเคลื่อนที่ได้นะครับ เป็นน้อยเหลือเกินหัวนี่ใช้เกียวกับฉีร่าเลย
ครับเข้า
ใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับ โอ้โหอันนี้ก็ใช้ธาตุเดียวเนาะ นี่ครับ เขาเรียกท่านี้ว่าท่าอักษรด้วยครับตอนแรกเนี่ยจะเป็นกองล้อไฟอย่างนี้แล้วก็เป็นตัวอักษรภาษาจีนที่เขาบอกว่าฟักไม่ใช่ครับ <laughs> แล้วกับท่านี้เดี๋ยวจอนะ สงสารจอนะแม่งไม่ได้อัพ EXP เลย อ่ะสุดท้ายแล้ว ตัวซ้อนแสบ ตายนะครับ
ถ้าอยากจะเสียอาวุโส
เย่เราชนะไอแว่นปั่นจักรยานเลยนะครับ
อืม
ทางก็จะมาพบกันตรงนี้นะครับ
ขึ้นมาตรงช่องนั้นเห็นป่ะ ซ้ายมือ
เราวอตรงนี้นะครับ
password ก็ S
ก็จะมาโผล่ทางนี้กันนะครับ
user ก็ S0660
แล้วก็จะมาโผล่ทางนี้เลยนะครับ ซึ่งเป็นทางนี้ครับ
S0660 อ่า
ถ้าใครอยากได้แบบน้ำที่ฮิวได้นะผมมันร้านนี้เลยครับ
password ก็1 2 3 4 5 6
ประมาณ300 บาทนะครับ เกะกะจัง
อืม ไหน ไหนว่าเพชรสีเหลือง
นี่ร้านนี้นะครับนี่ร้านนี้เลย เข้าไปซื้อนะครับ จะมีคนขายครับ เขาเรียกว่าโชดาป๊อปนะครับ ของเขานี่จริงๆก๊อปเกรดเอนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ครับ สาระเยอะง่ายเข้าใจง่ายนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วก็แจ้ง subscribe ด้วยนะครับ ต่อคลิปต่อไปใน EP ต่อไปเนี่ยผมจะทำผจญภัยนะครับ ซึ่งผจญภัยไปเก็บเวลอะไรอย่างนี้นะครับ ผมจะหาเปิดอีเวนต์ใหม่นะครับให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน bye